รีวิวโชกุนตอนที่ 3 พรุ่งนี้คือพรุ่งนี้ เป็นชื่อตอนที่ 3 ของซีรีส์ limited ของ Epic เรื่องโชกุน ตอนนี้ออกอากาศตอนแรกในวันที่ 5 มีนาคม 2024 หลังจากที่แบล็กทอนรอดชีวิตจากการพยายามลอบสังหารอย่างโหดเหี้ยม โทรานากะก็ตระหนักได้ว่าเขาจะเชื่อใจใครไม่ได้อีกแล้วในโอซาก้า เขาจำเป็นต้องออกจากโอซาก้า ไม่เช่นนั้นก็จะเสี่ยงต่อความพ่ายแพ้ให้กับเกมการเมืองครั้งนี้จนถึงแก่ชีวิต ยาบูชิเกะเขียนพินัยกรรมใหม่ หลังจากที่โทรานากะเรียกเขามาพบและมอบดาบของเขาให้นาฮาคาโดะก่อนเข้าไปโทรานากะเล่าให้เขาฟังเกี่ยวกับการโจมตีเมื่อคืนก่อน และถามเขาว่าเขารู้อะไรเกี่ยวกับสังคมของพวกอามิดะบ้าง ยาบุชิเกะอธิบายว่าเขารู้เฉพาะสิ่งที่ทุกคนรู้เท่านั้นว่าคนเหล่านี้คือชิโนบิหรือนักฆ่าที่สาบานตนตามคำสาบานอันศักดิ์สิทธิ์ที่สุดในความเชื่อตามหลักศาสนาพุทธโทรานากะถามว่าเขาจะจ่ายอะไรเพื่อเป็นค่าหัวของเขา ซึ่งหมายความว่ายาบุชิเกะอยู่เบื้องหลังการโจมตีแทนที่จะส่งยาบุชิเกะไปฆ่าเขากลับถามว่าเขาต้องการอะไร ซึ่งก็คือจังหวัดสุราหะเพื่อขยายศักดินาของเขาออกไป โทรานากะบอกว่าเขาจะต้องได้มันมาเพื่อแลกกับความภักดีที่แท้จริงของเขา หลวงพ่อมาตินอันวิโตขอโทษกัปตันนายพลเฟเรราโดยยืนกรานว่าเขายังไม่สามารถที่จะแล่นเรือไปยังมาเก๊าได้ เพราะโทรานากะค้นพบเกี่ยวกับผลกำไรมหาศาลที่ชาวโปรตุเกสได้รับจากการผูกขาดการค้ากับจีน กัปตันบอกว่าเขาไม่ได้ทำงานให้กับคริสตจักร แต่เขาทำงานให้กับราชวงศ์และเรือดำก็ออกเดินทางในคืนนี้ แม้โรดิเกสจะเตือนว่าพวกเขาจะไม่ได้กลับมาที่ญี่ปุ่นอีกหากเดินทางออกไปโดยไม่ได้รับอนุญาต มาริโกะดูแลแพทย์ที่ดูแลอาการบาดเจ็บของจอห์นบุนทาโร่สามีของเธอก็เข้ามาบอกมาริโกะว่าพวกเขากับจอห์นจะไปที่อาจิโร่ในขณะเดียวกันนั้นฮิโรมาสึก็นำศพของสามีและลูกของฟูจิมาให้กับฟูจิ หลังจากที่พวกเขาทำเซปุกุจนเสียชีวิต และบอกเธอว่าเจ้านายของพวกเขาขอให้เธอไปที่อาจิโร่ในเย็นวันนั้นด้วยเช่นกัน ยาบูชิเกะโยชิอินาฮาคาโดะและพรรคพวกรวมกันเพื่อออกเดินทางสู่อาจิโร่พร้อมด้วยจอห์นคิริโนะคาตะ มาริโกะและคนอื่นๆ โดยไม่มีโทรานากะ อย่างไรก็ตามอิชิโดะซึ่งมาเยี่ยมกระทันหันแสดงท่าทีไม่พอใจที่โทรานากะไม่ได้แจ้งล่วงหน้า1วันก่อนที่คิริโนะมัคคาตะจะจากไป เพื่อที่เขาจะได้แสดงความเคารพอิชิโดะคุยกับคิริโนะและเธอก็บอกว่าที่โอซาก้ามีมือสังหารมากเกินไป นี่คือสาเหตุที่เธอต้องไปจากที่นี่ ในระหว่างนั้นท่านหญิงชิสุกรีดร้องขึ้นมาด้วยความเจ็บปวดจากการตั้งครรภ์โทรานากะใช้โอกาสนี้ค่อยๆเข้าไปในเกี้ยวคันหนึ่งโดยปลอมตัวและสลับที่กับคิริโนะโดยที่อิชิโดะไม่ทันสังเกตเห็นยกเว้นจอห์นแบล็คทอนกับมาริโกะเท่านั้นที่มองเห็นอิชิโดะจากไปและขอให้พวกเขาเดินทางโดยปลอดภัยคนของเขาพาพวกเขาไปที่ประตูปราสาทระหว่างทางมาริโกะบอกกับจอห์นว่าโทรานากะเป็นคนที่มีชื่อเสียงในเรื่องกลอุบายทางยุทธศาสตร์และหากเขาถูกพบไม่เพียงแต่โทรานากะเท่านั้นที่จะถูกฆ่าแต่ทุกคนที่เดินทางมาด้วยครั้งนี้จะถูกฆ่าด้วยเช่นกันเมื่อออกจากประตูปราสาททหารคนหนึ่งต้องการตรวจสอบทุกคนที่จะออกไปตามคำสั่งของอิชิโดะจอห์นตระหนักว่าไม่มีใครจะหยุดชายคนนั้นได้จากการค้นเกี้ยวของโทรานากะเขาจึงได้สร้างความวุ่นวายขึ้นมาเพื่อขัดขวางโดยอ้างธรรมเนียมของฝรั่งว่าต้องให้เกียรติกับสตรีต้องไม่มีใครมองผู้หญิงแบบนั้นก่อนที่นายทหารคนนั้นจะเปิดเกี้ยวทุกอย่างก็ผ่านไปได้ด้วยดีโดยที่ไม่มีใครทันจะเปิดเกี้ยวเพราะทุกคนอ้างว่าอิชิโดะอนุญาตให้ออกไปจากเมืองโอซาก้าแล้วภายใต้คำสั่งของยาบุชิเกะขบวนเกี้ยวจึงออกเดินทางและมุ่งหน้าไปยังอาจิโร่มาริโกะเล่าให้จอห์นฟังเกี่ยวกับบุนทาโร่สามีของเธอและแบล็กทอนก็เล่าให้เธอฟังเกี่ยวกับลูกๆของเขาทิวดอร์และอลิซาเบธที่อังกฤษทันใดนั้นเองกลุ่มก็ถูกโจมตีโดยกลุ่มผู้ซุ่มโจมตีพร้อมลูกธนูเพลิงมาริโกะกับจอห์นวิ่งไปเปิดประตูเกี้ยวของโทรานากะออกมาและคนของเขาก็แปลกใจที่เห็นโทรานากะยืนอยู่ที่นั่นผู้ชายหลายคนถูกฆ่าตายโทรานากะเชื่อว่าพวกเขาอยู่เคียงข้างอันจินคิยามะเปิดเผยตัวเองว่าเป็นผู้ออกคำสั่งให้โจมตีการเดินทางในครั้งนี้เพื่อที่จะฆ่าแบล็กทอนมาริโกะเองก็ร่วมต่อสู้ด้วยพวกผู้ชายร้องว่าต้องได้รับแจ้งจากอิชิโดะก่อนถึงจะทำเช่นนั้นได้แต่หลังจากที่รู้ว่าโทรานากะอยู่ที่นั่นและพวกเขาก็วิ่งหนีไปในที่สุดโทรานากะจอห์นยาบุชิเกะฟูจิและมาริโกะก็หนีไปจนถึงท่าเรือจนได้จอห์นจำลูกเรือที่นั่นได้และพวกเขาเห็นเรือดำที่อยู่ชายฝั่งพวกเขาลงเรือเพื่อมุ่งหน้าไปยังเรือบุนทาโร่ซึ่งถูกทิ้งเอาไว้ข้างหลังต่อสู้ขัดขวางผู้ซุ่มโจมตีเพื่อไม่ให้ติดตามไปขบวนเดินทางตัดสินใจทิ้งบุนทาโร่เอาไว้เบื้องหลังแม้ว่าเขาจะต่อสู้กับผู้โจมตีได้สำเร็จก็ตามโทรานากะโค้งคำนับซามูไรซึ่งเป็นขุนศึกของเขาบุนทาโร่โค้งคำนับตอบและสบตากับมาริโกะเพราะเขารู้ว่านี่คือครั้งสุดท้ายที่เขาจะได้มองหน้าเมียจากนั้นจึงรีบวิ่งเข้าไปสู่ผู้ที่โจมตีและต่อสู้จนตัวตายอยู่ที่ท่าเรือนั่นเองคิยามะพูดคุยกับอิชิโดะเกี่ยวกับการทรยศของยาบุชิเกะพวกเขาเฝ้าดูขณะที่กลุ่มคนในเรือของคิยามะขวางทางเดินเรือของโทรานากะและคนอื่นๆโทรานากะเจรจากับกัปตันเฟเรราเพื่อหาทางผ่านโดยเสนอส่วนแบ่งผลกำไรจากการค้าผ้าไหม และอนุญาตให้สร้างโบสถ์ในเอโดะได้ หลังจากที่ถกเถียงกันมามากมาย ชาวโปรตุเกสก็เห็นด้วย อย่างไรก็ตามพวกเขามีเงื่อนไขว่าอันจินจะต้องอยู่ข้างหลัง แต่โทรานากะยืนยันว่าเขาเป็นแขกของเขา แต่ก็ตอบตกลงอย่างไม่ค่อยเต็มใจนักจอห์นแบล็คธอร์นเฝ้าดูเรือแล่นออกไป แต่เขายังตัดสินใจว่าเขาจะไม่อยู่ข้างหลัง ดังนั้นเขาจึงรีบเร่งให้เรือของตนเองตามเรือดำไปให้ทันคิยามะยืนกรานว่าเรือจะไม่มีทางผ่านคนของเขาที่ดักอยู่ในทะเลไปได้ อย่างไรก็ตามพวกเขาก็ผ่านไปได้อย่างสำเร็จ เรือของจอห์นก็ผ่านไปได้อย่างสำเร็จเช่นกัน โดยได้รับความช่วยเหลือเล็กน้อยจากโรดิเกสที่บอกว่าเป็นการชำระหนี้ให้กับจอห์นแบล็คธอร์นที่เคยช่วยชีวิตเขาไว้ตอนที่เขาตกลงไปในทะเล อิชิโดะเผชิญหน้ากับคิยามะโดยย้ำถึงความผิดหวังกับแผนการกำจัดทั้งคนเถื่อนและโทรานากะที่ล้มเหลว จนถึงตอนนี้ฮิโรมาสึมาถึงเพื่อแจ้งข่าวการลาออกของโทรานากะในฐานะผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ อิชิโดะขู่โทรานากะด้วยการกล่าวโทษ โดยยืนกรานว่ากระดาษแผ่นนั้นไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเลยฮิโรมาสึแจ้งให้เขาทราบว่าไทโกะต้องการผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์5คนสำหรับการลงคะแนนเสียงใดๆ เขาไม่กล้าที่จะแจ้งให้อิชิโดะทราบว่าตอนนี้ผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์นั้นมีเพียงแค่4คนเท่านั้น จอห์นยอมรับกับมาริโกะว่าเขาละทิ้งครอบครัวเพื่อใช้ชีวิตในทะเล เขาขอโทษสำหรับการตายของสามีของเธอ โทรานากะเข้ามาใกล้และขอบคุณจอห์นสำหรับความกล้าหาญของเขา เขานำบันทึกของจอห์นมามอบให้กับจอห์นเพื่อบอกว่าเขารู้ว่าจอห์นมาทำอะไรที่นี่และทำอะไรในทะเลที่ผ่านมา ซึ่งนั่นหมายความว่าเขารู้ความลับของจอห์นแบล็คธอร์นทุกอย่างเกี่ยวกับเรื่องการเป็นโจรสลัด แต่เขาก็บอกว่าเขาจะต้องใช้เวลาแปลบันทึกฉบับนี้นานหน่อย เพื่อที่จะลงโทษใครได้ เขาตั้งใจที่จะเตรียมพร้อมสำหรับการทำสงคราม และขอให้จอห์นฝึกกองทหารในยุทธวิธีต่างประเทศ โดยใช้อาวุธจากเรือเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยน ในการที่เขาไม่ลงโทษครั้งนี้ เขาขอให้คนและเรือของเขากลับมา จอห์นได้รับฉายาว่าอาตาโมโตะซึ่งเป็นเกียรติอย่างยิ่ง และจอห์นก็ขอบคุณเขา โทรานากะขอให้จอห์นว่ายน้ำร่วมกับเขา และขอให้จอห์นสอนวิธีดำน้ำให้เขา จอห์นเห็นด้วย แล้วรีบเร่งให้โทรานากะขึ้นฝั่งด้วยกันสำหรับในตอนนี้เราได้เห็นเกี้ยวของชาวญี่ปุ่นในสมัยโบราณ เกี้ยวหรือโนริโมโนะเป็นยานพาหนะที่ประกอบด้วยกล่องไม้ที่มีบานประตูเลื่อนและหน้าต่างขัดแตะห้อยลงมาจากเสาและบรรทุกจากด้านหน้าไปด้านหลังบนไหล่ของคนที่แบกเกี้ยวหลายคนซึ่งเป็นชนชั้นล่างที่ไม่ได้รับอนุญาตให้ขึ้นขี่หรือนั่งในโนริโมโนะนี้ได้ โนริโมโนะสำหรับผู้หญิงชั้นสูงนั้นงดงามเป็นพิเศษตกแต่งด้วยเลกเกอร์สีดำและตกแต่งด้วยตราประจำตระกูลและลวดลายที่ทำด้วยผงทองคำและงานศิลปะตกแต่งอื่นๆ ภายใน ตกแต่งอย่างหรูหราด้วยภาพวาดดอกไม้ นก ต้นสน และลวดลายอื่นๆ เมื่อโนริโมโนะดังกล่าวผ่านไปพร้อมกับซามูไรจำนวนมาก ผู้คนก็รู้ว่าเขาต้องหมอบกราบลง และแสดงความเคารพคนที่นั่งอยู่ในเกี้ยวเหล่านั้น ซึ่งในซีรีส์เรื่องนี้ก็พยายามที่จะออกแบบเกี้ยวเหล่านี้ออกมาให้ดูสวยงาม ตามขนบธรรมเนียมประเพณีของญี่ปุ่น ตามที่เราได้เห็นไปแล้วนั้น บนเส้นทางที่ผ่านป่าในโอซาก้าที่ทุกคนได้สู้รบกันนั้น ก็คือเมื่อผู้คนเดินทางออกจากปราสาทโอซาก้าไปยังเอโดะพวกเขามักจะออกจากปราสาทโอซาก้าผ่านประตูเคียวบาชิ จากนั้นนั่งเรือลำเล็กขึ้นไปในแม่น้ำโยโดะไปจนถึงเกียวโต ซึ่งพวกเขาเดินทางได้โดยใช้ถนน อย่างไรก็ตามการเดินทางของคิริและโทรานากะในครั้งนี้ที่จะไปยังท่าเรือโอซาก้า โดยพวกเขาจะขึ้นเรือของโทรานากะเพื่อล่องเรือไปตามชายฝั่งใต้ของญี่ปุ่นไปยังเอโดะ ประการแรกก็คือพวกเขาเดินทางผ่านป่า ซึ่งไม่มีป่าระหว่างปราสาทและเมือง แต่เพื่อให้ใกล้เคียงกับนวนิยายของเจมส์คราเวลที่เขียนเอาไว้ องค์ประกอบเหล่านี้จึงถูกเก็บไว้ในการถ่ายทำในครั้งนี้ โดยมีแนวป่าอยู่ทางเหนือและทางตะวันออกของปราสาทโอซาก้า ดังนั้นแนวคิดก็คือเส้นทางผ่านป่าเหล่านั้น จะพาพวกเขาไปยังท่าเรือได้เร็วกว่าการผ่านถนนแคบๆที่พลุกพล่านในเมืองโอซาก้านั่นเอง มีฉากหนึ่งที่การสู้รบอยู่ในป่า เราได้เห็นมาริโกะสู้รบกับเหล่าซามูไร ซึ่งหลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมมาริโกะรู้จักเรียนรู้การสู้รบในครั้งนี้ ใน2ตอนที่ผ่านมาหลายคนก็ได้เห็นแล้วว่าเบื้องหลังความลับดำมืดของมาริโกะไม่มีใครรู้ว่าเธอเป็นใครมาจากไหน นอกจากว่าเป็นเมียของบุนทาโร่ซึ่งมีลูกชายกับเขาหนึ่งคน แต่ในความจริงแล้วนั้นไม่เพียงแต่คนในกลุ่มซามูไรเท่านั้นที่จะสามารถต่อสู้ในสนามรบได้ในสมัยเซงโงกุ มีตัวอย่างของผู้หญิงที่ต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กับผู้ชาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อต้องปกป้องปราสาทจากการโจมตีของศัตรู พวกเขาถูกเรียกว่าอุนนามูซาหรือนักรบหญิง แม้ว่าจะมีบันทึกการกระทำของอุนนามูซาเหล่านี้ไม่มากนัก แต่ชีวิตของพวกเขาก็ได้รับการบอกเล่าในตำนานมากมาย ตำนานที่มีชื่อเสียงได้แก่โทโมเอะโกเซน ผู้ช่วยขุนศึกมินาโมโตะโยชินากะ การต่อสู้ของเขา ผู้หญิงบางคนถึงกับกลายเป็นเจ้าแห่งปราสาท หรือที่เรียกกันว่าอุนนาโมจู ในกรณีที่ไม่มีสามีเช่นอิอินาโอโทระในตำนานซึ่งป้องกันการล่มสลายของตระกูลอิอิโดยการเป็นผู้นำของพวกเธอเอง พวกเธอเหล่านี้ต่อสู้เก่ง และก็สามารถต่อสู้รบเคียงบ่าเคียงไหล่กับซามูไรของพวกเขาได้ นั่นคือนักรบหญิงอุนามูซา ซึ่งมาริโกะก็เป็นหนึ่งในคนเหล่านั้น อาวุธที่อุนามูซาเลือกใช้ก็คือนาฮินาตะ ซึ่งเป็นอาวุธยาวปลายง้าวแต่มีดาบใบมีดโค้งอยู่ด้านบนที่ท่อนปลาย ซึ่งผู้หญิงจะถือให้มากกว่าหอกหรือดาบ พวกเขาสามารถรักษาระยะห่างจากศัตรูได้ และแรงโน้มถ่วงช่วยให้พวกเขา เหวี่ยงนาฮินาตะลงไปทำร้ายศัตรูที่เข้ามาได้ช่วยลดความเสียเปรียบในด้านความแข็งแกร่งทางกายภาพและสามารถยืนอยู่ห่างจากดาบของซามูไรได้สำหรับการหลบหนีออกจากปราสาทโอซาก้าของโทรานากะในตอนที่ 3 ที่เราได้ชมไปแล้วนั้นน่าจะได้รับแรงบันดาลใจมาจากการหลบหนีของโทกุฮาวะอิเอยสึซึ่งเป็นตัวตนจริงของตัวละครที่เป็นโทรานากะหลังจากการที่โฮโนจิซึ่งอาคิชิมิมัตสึฮิเดะสังหารโอดะโนบุนางะในเกียวโตขณะนั้นอิเอยสึอยู่ที่ซาไกเขาข้ามภูเขาอิฮะโดยมีพันธมิตรของอาเคอิไล่ตามและขึ้นเรือที่พาเขาไปอยู่ในที่มิคาวะอานายามะโนบุทดะขุนศึกซึ่งเป็นสหายของอิเอยสึถูกสังหารระหว่างทางในการหลบหนีครั้งนั้นว่ากันว่าอิเอยสึหลบหนีไปได้ปลอดภัยด้วยความช่วยเหลือของเหล่าชิโนบิหรือเหล่านินจาของเขานั่นก็คือฮันโตริที่แอดมินได้เล่าเรื่องราวของนินจาเอาไว้ในตอนที่ 2 สามารถกลับไปชมในตอนนั้นได้เป็นเรื่องราวของนินจาชิโนบิทีนี้มาว่ากันถึงสิ่งที่ในซีรีส์ไม่ได้อธิบายบ้าง ตำแหน่งฮาตาโมโตะคืออะไร ทำไมจอห์นแบล็กทอนได้รับตำแหน่งอันทรงเกียรติที่เรียกว่าฮาตาโมโตะอันนี้ ในขณะเดียวกันหลายคนคงสงสัยว่าฮาตาโมโตะตำแหน่งที่แบล็กทอนนั้นคืออะไรกันแน่ ทำไมมาริโกะถึงบอกว่าเป็นตำแหน่งที่ทรงเกียรติและยิ่งใหญ่ นอกจากข้าราชบริพารและพันธมิตรแล้วขุนศึกหรือไดเมียวหรือโชกุนยังมีกองทัพของตนเองที่ประกอบด้วยญาติสนิทซามูไรอาชิการุและเจ้าหน้าที่สนับสนุนฮาตาโมโตะเป็นซามูไรที่ใกล้ชิดกับเจ้านายในการต่อสู้มากที่สุดดังนั้นพวกเขาจึงถูกเรียกว่าฮาตาโมโตะซึ่งแปลตามตัวตรงว่าใกล้ธงหรือใต้ธงซึ่งหมายความว่าพวกเขายืนอยู่ใกล้ธงของเจ้านายนั่นเองตำแหน่งนี้จะเป็นตำแหน่งของซามูไรที่เจ้านายเชื่อใจมากที่สุดด้วยเหตุนี้มาริโกะจึงบอกว่าจอห์นแบล็กทอนได้รับเกียรติอันยิ่งใหญ่ที่ได้ต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่อยู่ใกล้โทรานากะโดยที่เขาไม่ได้หวาดระแวงสงสัยอะไรอีกเลยตำแหน่งฮาตาโมโตะได้รับพืชผลแต่ไม่มีศักดินาขนาดใหญ่ที่เป็นอิสระเหมือนข้าราชบริพารคนอื่นโดยพื้นฐานแล้วพวกเขาในสมัยนั้นขึ้นตรงกับอิเอยสึซึ่งเป็นโชกุนโดยตรงโดยพวกเขายังแตกต่างจากซามูไรคนอื่นที่รับใช้ขุนศึกเช่นกันที่เรียกว่าโคเกนินตรงที่พวกเขาได้รับอนุญาตให้เข้าเฝ้าขุนศึกได้โดยตรงไม่ต้องผ่านขั้นตอนพิธีการใดๆในยุคนั้นวิลเลียมอดัมซึ่งเป็นตัวตนที่แท้จริงของแบล็กทอนในซีรีส์กลายเป็นฮาตาโมโตะเช่นกันโดยได้รับโดเมนในเฮมิปัจจุบันนี้ก็คือเมืองโยโกสุกะบนคาบสมุทรมิอุระเนื่องจากชื่อของสถานที่แห่งนี้ปัจจุบันนี้วิลเลียมอดัมจึงเป็นที่รู้จักในชื่อมิอุระอันจินในญี่ปุ่นฮาตาโมโตะที่มีศักดินาขนาดใหญ่จะมีซามูไรไคโชและอาชิการุมากกว่า100คนอยู่ภายใต้การปกครองฮาตาโมโตะที่มีศักดินาน้อยกว่าก็จะมีน้อยกว่ามากเห็นได้ชัดว่าอดัมไม่มีซามูไรคอยรับใช้เขาแม้ว่าเขาจะมีคนรับใช้หลายคนและมีครอบครัวประมาณ 80-90 ครอบครัวคอยรับใช้เขาก็ตาม เป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับการรีวิวและก็การอธิบายเรื่องราวในซีรีส์โชกุนตอนที่ 3 เหล่านี้คำว่าฮาตาโมโตะหลายคนก็จะได้คลายข้อสงสัยไปได้ว่าตำแหน่งนี้คืออะไรแอดมินอยากจะนำเกร็ดความรู้เหล่านี้มาเล่าตอนท้ายคลิปให้กับทุกคนได้ติดตามชมแล้วก็จะได้เข้าใจและได้ดูซีรีส์เรื่องนี้สนุกมากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะต่อไปในตอนที่ 5 หรือตอนที่ 6 เราจะได้รู้เรื่องราวของมาริโกะมากยิ่งขึ้นว่าเธอคือใครหากใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดติดตามแล้วก็ช่วยกดไลค์ให้แอดมินด้วยนะครับจะขอบพระคุณมากเลย